สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่องเคดวิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำอาชีพขายผลไม้ริมทางนะครับ ของที่เฮา อุ้ยรถกับเซเมนแลนไว้แลนแฮง ของที่เฮา จะขายนะครับ จะมาแนะนำมือนี้กับส้มจีนนะครับ ส้มจีนซาถังไร้เม็ดนะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องใส่ถุงส้มก่อนนะครับ แล้วก็ บอกวิธีการเลือกบักส้มพร้อมนะครับ มื้อนี้เฮาได้ส้ม เป็นส้มจีนซาถังไร้เม็ดนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งยี่ห้อก่อน ยี่ห้อ ยี่ห้อ นี่ครับ ยี่ห้อจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ เจ ซี นะครับผม อยากแนะนำพี่น้องเลยนะครับ ไปเห็นอยู่ตลาดใดนะครับ ก็ให้ลองเขาไปเลือกเบิ่งก่อนนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นส้มแบบสดใหม่จากจากร้านขายส่งอีหลีนี่ คุณภาพนี่โอเคนะครับ โอเคจังใดเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ กะ อันนี้แพ็คนะครับ นะครับ กระดาษ ด้านบน ด้านข้างนะครับอย่างดีเลย แล้วก็มีแผ่นห้อง กันความชื้น ก็คือหยดน้ำนะที่เกิดจากการแช่ห้องเย็นนะครับสีลงมาซับน้ำอยู่นี่นะครับ ถือว่าครบ ส้มที่ดีเนี่ยต้องมีฝาบน พลาสติกด้านข้าง แล้วก็กระดาษซับน้ำ นะครับผม
ดูก่อนได้ค่ะ
ขั้นตอนตอนเลือกนะครับ ตอนเลือกนี่จะ
หวานค่ะ
ตอนเลือกเขาจะ บ่สามารถนะครับจะเปิดจะเปิดด้านบนได้แค่ลังเดียวนะครับก็คือลังที่มันอยู่บนสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเบิงต้องมีองค์ประกอบ อย่างที่บอกนะครับมีฝาด้านบน นะครับมีพลาสติกด้านข้าง นะครับแล้วก็มีกระดาษซับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ กระดาษซับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในกล่องเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง กระดาษจะถอดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เอาแบบละเอียดเลยคลิปนี้ นะครับรีวิวส้มพร้อม นะครับ นี่พี่น้องอันนี้เขาเก็บไว้สั่งกิโลขายได้นะครับ พลาสติก ใสแบบนี้นะครับก็เก็บไว้ขายได้คือกันนะครับ นี่ครับ ไปบาทนี่นะครับ ส้ม สวยงามพี่น้อง ใส่ถุงเลยครับ โอ้โห
หวานพ่อจ้ะ เจ้าเก่าเด้อค่ะเด้อ ย้ายที่แล้วค่ะเนาะ ย้ายมาทางนี้เลยก็จ้ะ
แมนครับเพื่อนเทศถนนครับ
ว้าวยุเอามาทำคนเจ้าบ่เลยบ้า จ้าเจ้าเก่าลูก ค่ะ มองหาเจ้านี้เลย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเลยบายเลย
<laughs>
จ้า จุ๊บด้วย เออ ได้ส้มได้ค่อยจุ๊บ
นี่พี่น้องเรียบร้อย เฮ็ดเป็นถุงนะครับ โต๊ะของเฮานะครับเฮากะ ใส่เป็นโต๊ะสี่ขา แบบขาพับคู่จังซี่นะครับ แนวตรงนะครับ แบบนี้นะครับผมซื้อมาในราคาสี่ร้อยสามสิบบาทนะครับ กว้างเมตรยี่สิบ นะครับเป็นโต๊ะแบนๆเฮากะสร้างมิติ ให้มันมองเห็น เป็นระดับ เฮากะใส่ลังส้มเฮานี่ล่ะนะครับมาเรียง นี่นะครับ ดัดแปลงง่ายๆเลย นะครับ นี่ครับเหลียวมากก็จะเห็นเป็น ขันจังซี่นะครับดีกว่าเฮาว่างแนวราบทางเดียว นะครับเพราะเฮาใส่ถุงส้มแล้วนะครับ ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นส้มที่ เขาเตรียมไว้ขายนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่ลงของกะของกะเหลือบ่หลายนะครับเท่าที่เห็นเลยนะครับ พอได้ห่มไม้ นะครับห่มไม้ใหญ่เฮากะ บ่บ่ได้เฮ็ดแนวบังแดดของนะครับถ้าแดดเฮากะมีผ้าคลุมนะครับแบบนี้นะครับ ไปได้แน่ครับพี่น้องนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายนะครับ เทคนิคการเลือกบักส้มเบื้องต้น นะครับ แทบจะทุกยี่ห้อนะครับมันจะมีองค์ประกอบอย่างที่ผมบอกพลาสติกด้านข้างฝาปิดด้านบนนะครับแล้วก็กระดาษซับ ความชื้นถ้ามันขาดอันใดอันนึงนี่ มันบ่ค่อยน่าไว้ใจนะครับอาจจะเป็นส้มที่ เขาคัดออกนะครับแล้วก็มาบรรจุลังเองนะครับมันก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับลูกเน่าลูกเสียก็สิหลาย ถ้าเราเลือกส้มยี่ห้อที่มัน แพ็คอหย่างมามาตรฐาน เวลาเรามาแพ็คไอ้ขายใส่ถุงเองนะครับ มันก็สิลูกเน่าลูกเสียก็สิน้อยลงนะครับ ได้ของดีก็ว่าได้นะครับ นี่พี่น้องของงามๆเลยนะครับ สวยๆงามๆส่วนหน่วยที่มันบ่บ่งามจั่งซี้เราก็เอาไว้ให้ลูกค้าซิมก็ได้ นะครับหรือเอากินเองเลยนะครับ เราเอาแต่หน่วยที่มันเป็นตาแซ่บหน่วยงามๆนะครับให้พี่น้อง จะได้กลับมาซื้ออีกนะครับโอ้แต่ว่าหมากนี่ใหญ่คัก นี่ครับ ตาชั่งนี่ก็จำเป็นนะครับพี่น้องผมแนะนำให้สิบห้ากิโลนะครับ ผมยังเห็นแม่ค้า แม่ค้าเก่าๆเลยล่ะนะครับยังใส่เจ็ดกิโลอยู่เลย มันสั่งสิบโลบ่ได้นะครับ สิบโลนี่มีความสำคัญนะครับเกิดเขาขายบักม่วงจังซี่นะครับ ลูกค้าต้องการเป็นถุงถุงละสิบโลจังซี่นะครับเขาก็สามารถใส่ตาชั่งอันเดียวนี่ล่ะสั่งได้พร้อม แต่บ่ต้องไปเอาฮอดยี่สิบโลนะครับยี่สิบโลมันสิหลายโพด นะครับ
ดูก่อนได้
เบิ่งก่อนครับ
โลจังไรครับ
อันนี้มีถุงละร้อยกับถุงละห้าสิบค่ะ
โอ้ส้มอันนี้
ให้ให้เพิ่นชิมเบิ่งก่อน
ว่าให้ให้ชิมได้อยู่บ่ครับ
ชิมได้ครับชิมได้ <laughs> ชิมได้แต่ชิมหลายบ่ได้
มีแตก
ยอดยอด
อร่อยเลยนะ
ตัวนี้ถุงละร้อย
อันนี้ห้าสิบ
ตัวนี้ถุงละห้าสิบแต่ว่าเอาให้ชิมก่อนจิว่าไอ้นั่น
<laughs> ชิมเบิ่งก่อนครับผม
อันนี้เอาถุงละห้าสิบให้เพิ่นถุงหนึ่ง
อันนี้ห้าสิบค่ะ
ของผมมาถุงละร้อย เจ้าบ่ต้องเอาบ่ต้องเอาจะซื้อให้
อืม
เจ้าไปจกมาเก็บไว้ เอาถุงละร้อยสองถุงบ่มีแถมจากสองลูกบ่
เออ
อันไหนก็ได้ตัวนี้เนาะ
อันอันอันนี้มันแตกนะคะลูกค้าไม่ได้เสีย
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศขายก็สิประมาณนี้นะครับ
ไปเลยไม่ต้องปิดท้ายลูก ก็ได้เหมาเป็นเข่งรถเนาะเขาบอกว่า เป็นตำรวจจริงตำรวจจับหัวโอ้ยมันไม่มีตำรวจดอก
กับพอดีเลยลูกค้าผ่านมาซื้อพอดีนะครับบรรยากาศขายกะจะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศแบบกันเองนี่ละนะครับลงมาเลือกมาหากัน เฮาเฮ็ดเป็นถุงนะครับนี่แหละครับข้อดี ลูกค้าจอดรถได้บ่โดนนะครับรวดเร็วทันใจนะครับ ขอแต่อย่ายัดหน่วยเน่าหน่วยเสียนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะบ่กลับมาซื้อเฮาอีกก็ว่าได้นะครับ เมื่อกี้นี่เท่าใดเมื่อกี้นี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทผู้เด้ครับพี่น้องนะครับ เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าถือใจกะ คือว่าล่ะนะครับเฮ็ดเป็นถุงนะครับมันรวดเร็วนะครับรวดเร็วทันใจเลยล่ะนะครับ เรื่องสุดท้ายกะเรื่องที่จอด พี่น้องกะสงสัยว่าเฮาจอดจังไดนะครับตำรวจจะไล่จะว่าบ่นะครับ ไอไอเรื่องตามกฎหมายนั่นนะครับจอดจังไดก็ผิดนะครับจอดบนทางหลวงนี่นะครับจอดจังไดก็ผิดแต่ว่าคันให้มัน มันแบบบ่บ่เกิดอุบัติเหตุหรือว่า ให้มันแบบ ดูดูแบบ คือจังเฮาเกรงใจเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับก็พยายาม เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งเลนที่จอดก่อน พยายามอยู่อยู่ในเส้นขาวนะครับ เส้นขาวแบบนี้นะครับ นี่เส้นขาวทึบเส้นสุดท้ายนี่นะครับ เราพยายามจอดให้มันอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับผมอยู่อยู่ข้างในเส้นขาวเลย นะครับ อีกอีกคำถามหนึ่งก็ จำเป็นต้องอยู่ภายในตัวเมืองบอนะครับหรือว่าอยู่ใกล้เมืองบอนะครับก็บ่จำเป็นนะครับสังเกตจากตรงที่ผมจอดนี้นะครับเป็นซีเลนก็จริงนะครับแต่ว่าเราบ่ได้อยู่ใกล้ตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองอยู่ห่างออกไปประมาณกิโลครึ่ง นะครับ เป็นกิโลครึ่งบ่ได้พี่น้องนะครับจนเราจะสุดซีเลนอยู่แล้วล่ะ จะพยายามเลือกนะครับเลือกเบิ่งนะครับว่าแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะแต่ว่าก็แนะนำได้ว่า ให้เอาห่างจากตัวเมืองนะครับแหน่จักหน่อย รถมันบ่ค่อยวุ่นวายนะครับแล้วก็สามารถจอด จอดซื้อเฮาได้นะครับ สะดวกสบายนั่นละนะครับเอาหม่องที่ จอดซื้อเฮาได้สะดวกสบาย แล้วก็ ความสะดวกสบายของคนขายพร้อมนะครับ คันคันอยู่ในจุดในเมืองนะครับมันก็สิวุ่นวายนำแบบไปขวางหน้าร้าน ขวางหน้าบ้านนี่หยังสินะครับ มันก็สิมีปัญหาตรงนั้นเฮาก็พยายาม อยู่ให้มัน เหมาะสมกันแล้วกันนะครับเพราะว่าบอกบอกยากเนาะแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดมันบ่คือกัน นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับก็หวังว่า หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับพี่น้องบ่หน่อยก็หลายนะครับสำหรับคลิปแนะนำการขายผลไม้ริมทางนะครับคลิปนี้นะครับ กะพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ